เอาละคลิปสุดท้ายของชีตไม่ใช่ของชีตนี้ครับคลิปสุดท้ายของหัวความรู้ในหัวข้อนี้นะครับแต่โจทย์มันมีอีกเยอะที่ต้องทำนะครับแต่ครูแป๊กจะอธิบายเกี่ยวกับหลักการแค่ ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะไปดูว่าพอเรามีความรู้ครบทุกอย่างแล้วเราจะจัดการโจทย์ยังไงนะครับไปเปิดหน้าที่5ครับ เปิดหน้าที่5ครับ อ่ะดูนี่ครับหน้าที่5อ่ะดูครับคืออะไร อย่างนี้เรียกแต่งยัง เรียกยังไม่แต่ง ถูกไหม3พายส่วน4เนี่ยอยู่ในค่าตรีโกณของกลุ่มพวกส่วน4ส่วน3ส่วน4ส่วน6เนี่ยต้องแต่งให้เป็นจำนวนเต็มบวกลบเซตาก่อน ดูข้างหลังต้องเป็น1เสมออันนี้แต่งมุมก่อน step แรก เรียก3ว่า4ลบ1เพื่ออะไรเพื่อให้4หาร4ลงตัว โอเคไหมครับเหลือเศษ1อย่างนี้ โอเคไหมครับอย่างนี้เรียกแต่งเสร็จแล้ว 4หาร4ได้พายลบ1ส่วน4แล้วลบพายส่วน4โอเคไหมครับหลังจากนั้นก็เช็คว่าอยู่ quadrant ไหน เช็คว่าอยู่ quadrant ไหนครับ อันนี้เรียกคี่ลบเซตาใช่ไหม คี่ลบเซตาจำได้ไหมเอาเขียนหน่อยสิเขียนหน่อย เขียนหน่อยอีกทีนึง คู่บวกเซตา quadrant 1คู่ ลบเซตา quadrant 4คี่ ลบเซตา quadrant 2คี่บวกเซตา quadrant 3ของเรานี่คือคี่ลบเซตา quadrant ไหน quadrant นี้ฮะคี่ลบเซตา quadrant นี้อีกอันหนึ่งที่ต้องจำได้คือคำว่าออะไร อ ซัน ตา cos อซันตา cos คืออะไรพี่แป๊ก ตก quadrant นี้ ทุกอย่างเป็นบวกตก quadrant นี้ไซน์เท่านั้นที่เป็นบวกตก quadrant นี้ tan เท่านั้นที่เป็นบวกตก quadrant นี้ cos เท่านั้นที่เป็นบวก โอเคไหมครับ ของเราเนี่ย คี่ลบเซตาคือ quadrant นี้ quadrant นี้ไซน์เป็นบวกเราหาไซน์คำตอบเป็นบวกครับ คำตอบเป็นบวกไซน์พายส่วน4พายส่วน4คือ45องศาตอบครับ รูท2ส่วน2โอเคไหมครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับมาดูตัวอย่างที่2ตรงนี้ผ่านนะครับดูตัวอย่างที่2ครับ ดูตัวอย่างที่2เอาชิปหายแล้วเห็นอะไรไหมครับเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าลบตอนยังไม่แต่ง ลบตอนยังไม่แต่ง แล้วจำได้ไหมหลักการบอกว่าไงถ้าลบตอนยังไม่แต่ง ไซน์ดึงลบออกแทนดึงลบออกคอสตัดลบทิ้งจำได้ใช่ไหมไอ้นี่ไซน์ต้องดึงลบอะไรดึงลบออกก่อน นี่ไซน์ดึงลบออกนี่ดึงมาข้างนอกอย่างนี้ก่อน โอเคไหมครับนี่ดึงลบออกนะ พอดึงลบออกเสร็จแล้วก็จะมีลบคาอยู่ข้างนอก ส่วนไอ้3พายส่วน4เนี่ยลูกก็ไปแต่งเฉพาะด้านในเนี่ยไปแต่ง นี่3พายส่วน4เนี่ยเรียกว่าพายลบพายส่วน4โอเคไหมครับก็คือ4ลบ1ไงเหมือนข้อข้างบนนั่นแหละ แต่คราวนี้มีลบอยู่ด้านหน้าเพราะอะไรเพราะต้องดึงลบออกไปก่อน โอเคไหมครับไซน์พายลบพายส่วน4โอเคไหมครับ ทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมครับ ลบนี้ไม่เกี่ยวนะลบนี้ไม่เกี่ยวลบนี้คือสิ่งที่เราดึงออกมามันอยู่ข้างนอกอยู่แล้วนะครับ ไซน์พายลบพายส่วน4พายลบพายส่วน4นี่ quadrant ไหน quadrant 2 quadrant 2โอเคไหมครับแล้วมีลบอยู่ด้านหน้า แล้วจำนวนเต็มตัดทิ้งได้เลยจำได้ไหมเหลือแต่เศษมาคิด ต่อไปครับพายส่วน4คืออะไรคือ ฟังอีกทีนะ ครับพอหลังจากนั้นครับ พายส่วน4ตก quadrant 2ซึ่งถ้าตก quadrant 2นี่ไซน์เป็นบวก ไซน์เป็นบวก นะครับนั่นคำตอบก็คือ root 2ส่วน2ที่เป็นบวกแต่มันมีลบที่เราดึงคาไว้ก็เลยติดลบ โอเคไหมครับ มันมีลบที่เราดึงคาไว้มันก็เลยคำตอบเลยต้องตอบติดลบ ลบตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เราดึงคาออกมาข้างนอก นะครับแต่ตัวมันเองตก quadrant 2เนี่ยมันเป็นบวก แต่มันไปมีลบคาอยู่ข้างนอกก็เลยคำตอบติดลบ นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าเห็น2ข้อนี้จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ ต่อไปครับอีกข้อหนึ่ง นะครับแล้วฝากนิดนึงนะครับหลายๆคนชอบเข้าใจว่าอ๋อถ้าตรงนี้ลบแปลว่าคำตอบเป็นลบไม่จำเป็นนะครับ ถ้าตรงนี้ลบคำตอบอาจจะเป็นบวกก็ได้ครับเพราะมันอยู่ที่ว่าตก quadrant ไหนด้วยแล้ว quadrant นั้นใครเป็นบวกเป็นลบแล้วไปชนกับลบที่เราดึงออกมาจะกลายเป็นอะไรอีกมันมี step ที่ต้องคิด 2-3 ชั้นนะครับ ต่อมาดูข้อ3ครับ ดูข้อ3ติดลบตอนยังไม่แต่ง พูดซ้ำๆติดลบตอนยังไม่แต่งไซน์ดึงลบออก ไซน์ดึงลบออกเนี่ยดึงลบออกมาก่อนไซน์ เสร็จแล้วไปแต่ง5พายส่วน4ไปแต่ง5พายส่วน4แต่งได้พายบวกพายส่วน4จดก่อนเร็ว ติดลบตอนยังไม่แต่งไซน์ดึงลบออก ไซน์ดึงลบออก5พายส่วน4แต่งเป็นพายบวกพายส่วน4แล้วจำนวนเต็มตัดทิ้งได้เลย แต่ก่อนตัดทิ้งต้องเช็คนิดนึงว่ามันตก quadrant ไหน อย่างนี้เรียกว่าคี่ บวกเซตาใช่ไหม คี่บวกเซตา quadrant ไหนครับ quadrant ที่3ครับ ถามว่าทำไมติดลบพี่แป๊กมันเป็นลบที่ถูกดึงออกมา โอเคไหมครับมันเป็นลบที่ดึงออกมา แล้ว quadrant 3เนี่ยใครเป็นเจ้าของพื้นที่ครับ quadrant 3จำได้ไหมอซานตาคอส quadrant 3นี่คือ tan คือเจ้าของครับ Tan คือเจ้าของพื้นที่ เราไปหาไซน์ คำตอบก็เลยต้องติดอะไร ติดลบครับ คำตอบก็เลยต้องติดลบ เพราะเราไปหาตัวที่มันไม่ใช่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่มันตก ไปหาไซน์คำตอบเลยติดลบนะครับ แต่มันไปชนกับลบที่เราดึงออกมา เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบบวกครับ โอเคไหมครับ เห็นแล้วยังว่ามันซับซ้อนเล็กน้อย แต่ก็ยังพอที่จะแยกประสาทได้ ไม่ถึงขนาดที่แบบว่าแยกอะไรไม่ได้เลย โอเคไหมครับ เพราะนั้นการหาฟังก์ชันตรีโกณที่มันมีลบอยู่ ไม่ได้แปลว่าคำตอบต้องลบเสมอไง คือต้องดึงลบออกมาก่อน แล้วข้างในเนี่ยตก quadrant ไหน quadrant นั้นใครเป็นเจ้าของพื้นที่ แล้วตัวที่เราหาต้องบวกหรือลบ ไปชนกับลบข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอีก โอเคไหมครับ นี่ในหน้าที่ 5 โอเคนะ เอาละ ในหน้าที่ 6 7 8 9 10 11 ทำเองหมดเลยครับ เพราะนั้นลูกเปิดมาหน้าที่ 10 นิดนึงแล้วกัน เปิดมาหน้าที่ 10 แล้วเขียนว่าจบคลิป 3 ครับ จบคลิป 3 หมายความว่าหลังจากที่ลูกฟังคลิป 3 เสร็จแล้ว ลูกสามารถทำได้ถึงหน้าที่ 10 โอเคไหม สวัสดี